สวัสดีครับ Antique Camper Van มาอีกแล้วครับ อันนี้เป็น EP ที่แอร์เสร็จแล้ว เดินเรียบร้อยแล้วแอร์เสร็จแล้ว คราวนี้เสร็จแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์เดี๋ยวเราจะต้องทำการ เก็บสายไฟยังไม่เรียบร้อยนะครับ อย่างปิดท้ายอะไรเงี้ยไม่เรียบร้อย แต่ว่าเราตอนนี้เราสามารถ test แอร์แล้ว เราก็เลยจะมา test แอร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อันนี้ระบบมันก็ยังไม่สมบูรณ์ผมต่อไว้ข้างนอกก่อน คือยังไม่ได้เปิดเข้าเบรกเกอร์ แต่ว่าสามารถเสียบปลั๊กใช้งานได้ก่อน คราวนี้ ผมก็ต่อกระจกไปนิดนึง ต่อน้ำก็ทิ้งไปนิดนึง ยังไม่ น้ำก็ยังไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่ก็ใส่ แต่อยากเย็นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็ปิดประตู test ก่อน อ่า ตอนนี้ <coughs> เราก็มาวัดอุณหภูมิภายนอกนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกนะครับ ใต้หลังคานะครับ อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง องศา วันนี้ร้อนจริงๆ เห็นไหมครับ เห็นพอเห็นไหมครับ สามสิบเก้า ประมาณ สามสิบเก้า องศา เกือบ สี่สิบ ครับ อย่างอย่างผมได้ยินมาว่า อ่า แคมเปอร์ เขาถามกันมาในในในนั้นเขาเรียกอะไรในเพจครับ แต่ไม่ได้เพจผมนะอาจจะพูดลอยๆถามๆกันมาว่าจำเป็นด้วยเหรอที่ต้องมีแอร์ เมืองไทยผมว่าจำเป็นนะครับ ร้อนมาก เดี๋ยวเราตามกันเข้ามาครับ เราก็จะเปิดแอร์ กระจกบานหน้าเรายังโดนแดดอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บข้าวของนิดนึง เข้ามาได้เลยครับ เข้ามาเชิญดูครับเดินครับ แวบ คราวนี้เราก็จะเดินมาเปิดแอร์ปิดประตูนิดนึง อ่า อ่าจะเริ่มจับเวลาเปิดแอร์นะครับเราจะจับเวลา นี่ในการจับเวลามีไหมนะเดี๋ยวนะ เอาเปิดแอร์ก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรดูที่นาฬิกาก็ได้ครับ เอาตั้งไว้ยี่สิบสององศาเลยนะครับ คอมเสียงคอมก็มีเสียงนิดนึงดังนิดหน่อยแต่เดี๋ยวเราต้องรัดให้แน่นกว่านี้ก็มันก็จะเงียบกว่านี้ แต่ถามว่าเย็นไหม มันเย็นเร็วมากครับ เดี๋ยวนะเนี่ยพอเข้าเข้ามาข้างในร่มนี่อุณหภูมิก็ตกมาแล้วสามสิบเจ็ดองศา สามสิบเจ็ดองศานะครับตอนนี้ในรถสามสิบเจ็ดองศา ผมก็พยายามจะเอาอะไรปิดปิดไปก่อนเพื่อไม่ให้รั่ว แต่แต่รถเราก็ตากแดดอยู่ด้านหน้านะครับแต่ว่าข้างในไม่ไม่โดนแดดครึ่งคันไม่โดนแดดอีกครึ่งคันโดนแดดนี่ครับเสียงจะดังนิดนึง แต่ไม่ทราบว่าจะได้ยินหรือเปล่านะ มันก็จะมีการสั่นของท่อก็เอาจริงๆเราก็ทำแบบ บ้านๆนะนะนี่แต่ว่าต่อสายผมจ้างช่างมาต่อนะครับเพราะว่า เราไม่มีเครื่องมือก็ต้องช่างจะต้องต้องอาศัยช่างนิดนึง แต่ว่าผมไปตะเวนหาช่างมาทั่วเลยไม่มีช่างทำให้ไปขอร้องเขาจนเขาต้องมาทำให้ครับ ตอนนี้แอร์เริ่มทำงานแล้วนะครับ แต่เราไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิหน้าหน้าแอร์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิมันก็ลงมาเรื่อยๆ เพิ่งเปิดได้ประมาณสัก ตอนนี้ สิบห้า ยี่สิบสี่ นะครับ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าประมาณสักสิบนาทีจะได้สักกี่องศา ก็พูดถึงเสียงก็ ก็พอได้นะครับ คืนนี้อาจจะได้นอนในในรถนะครับ
อุณหภูมิเหลือ สามสิบหกจุดหนึ่ง
อ่าพอเปิดปุ๊บลงมาเร็วเลยครับ สององศา แต่เดี๋ยวจะดูว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับ ตั้งแต่เข้ามานั่งเนี่ยครับหนึ่งนาที อุณหภูมิก็จะลงไปเรื่อยผมตั้งไว้ยี่สิบสองนะครับ เพราะว่าผมอาจจะนอนประมาณนี้ ผมคงนอนไม่ได้ยี่สิบห้าก็ยังร้อนอยู่ เหตุผลที่จะต้องใช้แอร์ก็เพราะเหตุผลว่าเรา ขี้ร้อน
ตอนนี้สามสิบห้าจุดแปด
นะครับ พอ พอมัน boost ปุ๊บมันจะเริ่มทำงานเสียงมันจะดังนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวพอมันอุณหภูมิมันได้มันก็จะ drop ลงมา แต่ว่า เราสามารถทำให้มันเบากว่านี้ได้ เดี๋ยวต้องค่อยๆ ยังยังไม่ผมยังไม่รู้ว่าต้องทำไงให้เบากว่านี้ได้ แต่ว่ามันมีวิธี เราต้องค่อยๆศึกษาเอาครับว่า มันทำยังไงมันถึงจะเบา มันสั่นตรงไหนมันดังตรงไหน เดี๋ยวต้องค่อยๆดูไปครับ แต่เดี๋ยวพอมีเตียงอะไรมันก็จะเบาเบาขึ้นครับ เพราะว่ามันมันกั้นเสียง เนี่ยครับอุณหภูมิเย็นแล้วครับ ตอนนี้ถือว่าหน้าแอร์นี่เย็นเจี๊ยบเลย
ตรงนี้ สามสิบสี่จุดเก้า
อ่าลงแล้วครับ สามสิบสี่จุดเก้า นะฮะ เมื่อกี้ข้างนอก สามสิบเก้า นะครับ ลงมา ห้า องศาเลยแป๊บเดียวเองนะฮะ สามสิบสี่ สามสิบเก้า ลงมาแวบเดียวเอง พูดถึงอุณหภูมิ บ้านเรามันร้อนจริงๆครับ ถ้าใช้แอร์บ้านผมว่า work ครับ ถ้าจอดใช้นะ แต่ว่าถามว่าสำคัญไหม มันขึ้นอยู่กับคนที่ใช้รถครับว่าจะไปจอดที่ไหน ถ้าจอดตามอุทยานอากาศเย็นๆแล้วมันก็โอเคครับ แต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะต้องจอดที่แบบอากาศมันร้อน อุทยานบางที่ก็ร้อนครับ แต่ว่าถ้าเย็นมันก็โอเค เนี่ยตอนนี้คือทำงาน peak จุด peak สุดๆเลยครับ ตอนนี้ ลมแรงมาก คราวนี้อ่ามันน่าจะอยู่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง แอมป์ ที่ผมวัดไว้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำ คลิปแอมป์ติดไว้ด้วย จะได้ ไว้โชว์เพื่อนๆดูว่ามันกินกระแสเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือ สามสามจุดเก้าจุดเจ็ด
อ่า สามสิบสามจุดเจ็ด แล้วนะครับ องศา ผมว่ายี่สิบห้า
ดู
น่าจะแป๊บเดียวไม่นาน ไม่ถึง สิบ นาทีหรอกครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป สอง นาทีแล้วครับ แต่เสียงคอมออกจะดังหน่อยเพราะว่า เท่าที่รู้ว่า มันทำงานเร็วมาก
อุณหภูมิลงเร็วมาก มีอุณหภูมิให้ดูอยู่ด้านหน้านะคะ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมรัดแท่นมันแน่นไปหรือเปล่า มันเลยดัง เดี๋ยวจะต้องค่อยๆปรับดูลองคลายแท่นดูให้มันอ่อนกว่านี้อะไรเงี้ย แต่ผมต้องการความแข็งแรงก็เลยรัดให้มันแน่นนิดนึง เสียงดังมากครับ ท่อก็ร้อนจีเลย ท่อเย็นก็เย็นเจี๊ยบ
สามสามจุดหนึ่งแล้วค่ะ
ไหลลงเลยฮะอุณหภูมิ
และลงสามสองจุดเก้า
อันนี้คืออุณหภูมิอ่าที่อยู่กลางรถนะครับ ตรงนี้นะเย็นกว่าเยอะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับโหมดเทอร์โบครับ โหมดธรรมดาเลยนะฮะ ถ้าโหมดเทอร์โบจะเร็วขึ้น แต่ว่าไม่เป็นไรผมลองกับไฟบ้าน ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้ออ่าแบตเตอรี่ เดี๋ยวรอให้มีงบนิดนึงเราก็จะติดโซลาร์เซลล์ห้าร้อยวัตต์ แล้วก็อาจจะเจาะตรงนี้นะครับ อาจจะเจาะตรงกลางรถเนี่ย เอาพัดลมดูดอากาศใส่ตัวหนึ่งจะได้ช่วยระบายตอนที่ตอนที่แอร์เริ่มเปิด ถามว่า ทำข้างๆได้ไหมก็ได้ฮะ แต่ว่าถ้าอยากได้สวยก็ต้องลงทุนนิดนึง เจาะตรงกลางเลย รถเราทำมาตั้งใจเจาะอยู่แล้ว นะครับแอร์ตอนนี้คอมแอร์ทำงานเต็มกำลังนะครับ เดี๋ยวพอคอมแอร์มันเริ่มอ่า drop ลงมันก็จะเบาลง พออุณหภูมิได้มันจะเริ่มเบาลง เดี๋ยวเราจะมารีวิวตอนที่เราทำ ผนังด้านนี้แล้วก็เตียงเสร็จเรียบร้อยจะรีวิวอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้อ่ารอดูคอมเพรสเซอร์ทำงานไปก่อน เดี๋ยวตอนมัน drop ลงเราก็จะ จะจะให้ดูอีกทีนึง
โอเค
อันนี้เป็น อี พี ที่ กว่าจะมาถึง อี พี นี้ได้ก็เหนื่อยพอสมควรครับ เพราะว่าเราก็ต้องลองผิดลองถูกไป เพราะว่า ได้ถามผู้รู้มาบ้าง ทำเองบ้าง ทุกอย่างก็ทุลักทุเลพอสมควรครับ แต่ว่าค่อนข้างสมบูรณ์ ใช้งานได้ครับแต่แล้วนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ถูกใจแล้วครับ ดีกว่าแอร์ตู้เยอะ
ตอนนี้สามสิบเอ็ดจุดเก้า
อ่า ลงมา สามสิบเอ็ดจุดเก้า แล้วแต่ว่า อ่า คอมยังทำงาน peak อยู่นะครับ ตอนนี้น่าจะกินกระแส เจ็ดร้อย วัตต์ได้ครับ ตอนนี้คือกินกระแสเลย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพอสักพักมันจะ drop ลงมาเยอะเลย เพราะฟังจากเสียงคอมนี่รู้เลยว่ากินกระแสเยอะ
อืม
ตอนแรกเพราะว่าบรรยากาศข้างนอกร้อนมากครับ
อืม
อ่า เริ่มลงแล้วครับ ฟังดีจะได้ยินเสียงเริ่มลงแล้วช้าลงแล้ว เหมือนเหมือนรถเหมือนมอไซค์ผ่อนนะครับ เออ ลงมาเรื่อยๆ ได้ยินไหม อ่า ลงนะ
นี่ก็ลงเลยสามเอ็ดจุดเจ็ด
เพราะว่าอุณหภูมิเริ่มลงมันจะทำความเย็นได้มันก็จะเริ่มลงเลยนี่แอร์แอร์ผนังไอ้พวกนี้ยังมันยังไม่มันยังไม่ฝั่งนี้ยังไม่ได้บุเลย แต่ว่าอ่ายังไม่ได้ปิดด้วย แล้วก็อีกหลายอย่างครับยังรั่วด้วย เดี๋ยวขอทำให้มันสมบูรณ์ทีเดียวแล้วเราก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีว่าอุณหภูมิมันลดได้เร็วแค่ไหน แต่ตอนนี้ผ่านไปแล้ว อ่าตั้งเมื่อกี้เมื่อกี้กี่นาทีนะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสี่นาทีแล้วครับ สี่นาที เหมือนห้องแอร์แล้วครับตอนนี้สี่นาที
อุณหภูมิหน้ารถยังสามเอ็ดจุดสี่
อ่าอันนี้อุณหภูมิกลางรถครับสามสิบเอ็ดจุดสี่
อ่ากลางรถ
แต่ว่าที่ผมนั่งตรงนี้ขึ้นถือว่าประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่สิบหกได้ละสบายเพราะมันเป่าผมเลยโดยตรง คิดว่าคิดว่าน่าจะไม่เกินสิบนาทีอะที่มันจะเย็นฉ่ำทั้งคัน เย็นแบบเป็นเป็นไอเลยนะหนาวเลย ฉ่ำทั้งคัน เออ มันทำความเย็นได้ เดี๋ยวผมต้องมาอุดตรง ช่องช่องทั้งหลายที่มันรั่วอยู่มันก็ยังทำความเย็นไม่ได้ stop ก่อน
อืม เดี๋ยวกลับมาดูใหม่ กี่นาทีแล้ว
อัน นี้นะครับ ตอนนี้ผ่านไป อ่าเจ็ดนาทีแล้วครับ เจ็ดนาที
อุณหภูมิเหลือยี่สิบเจ็ดจุดสาม
อุณหภูมิเหลือยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด องศาแต่ว่าอุณหภูมิกลางรถนะครับ แล้วเราไม่ได้จ่อที่แอร์นะฮะ ถ้าจ่อที่แอร์ลงเลยฟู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 บเลย แต่ว่ามันต้องสู้กับแดดข้างหน้าด้วย เพราะว่าข้างหน้าเราเป็นแดด ลองหันไปดูแดดข้างหน้าครับ เป็นแดดร้อนๆเลย กระจกนี่รับแดดเต็มๆนะฮะ สามด้าน แต่ว่าข้างข้างข้างในรถครึ่งครึ่งคันเราไม่มีแดดนะฮะ ก็คือเราเซตเราเซตตรงนี้แล้วเรายังไม่ได้ test เดี๋ยวเราลองทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว test อีกทีกลางแดดเลย
อืมเพราะขณะนี้เวลาบ่ายสาม
ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงสามสิบสามนาทีครับ ก็แดดแรงอยู่ครับ อุณหภูมิเหลือ
ยี่สิบหกจุดแปด
ยี่สิบหกจุดแปด คอมแอร์ก็ทำงานช้าลงแล้ว
อืม เดี๋ยวค่อยกลับมาดูว่าคอมแอร์จะตัดตอน เท่าไหร่
ใช่ครับ ตอนนี้มาดูได้ ตามมาดูตรงนี้ได้ครับ
ผ่านไปกี่นาทีแล้วคะ
อ่า ผ่านไปสิบห้า ประมาณสิบห้าถึงเกือบยี่สิบ เกือบยี่สิบนาทีแล้วนะครับ
อ่า อุณหภูมิลดเหลือยี่สิบสี่จุดเก้าค่ะ
ก็อุณหภูมิ ยี่สิบสี่จุดเก้า แต่เราตั้งไว้ยี่สิบสาม มันก็คอมมันก็สวิงเพราะว่าอ่าห้องโดยสารเรายังรั่วอยู่นะครับ แล้วก็แอมที่กินนะครับเนี่ยฮะ
อือฮึ
สามจุดสี่ จริงๆต่ำสุดตอนที่มันเริ่มกินน้อยลงก็เหลือสาม เหลือ สองจุดหนึ่ง ครับ ประมาณนี้ฮะ แต่ว่าทำตลอดนะครับ เพราะว่าเรารั่ว มันยังรั่วอยู่เยอะ เดี๋ยวเรามาทำแล้วให้สมบูรณ์แล้วเดี๋ยวจะรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่อนข้างโอเคครับ เย็นแล้วครับ เฉียบเลย
นอนได้แล้ว
ดูอุณหภูมิครับ แค่นี้เราก็นอนได้แล้วครับ สบาย
ยี่สิบห้า องศานะคะ ถือว่าโอเคแล้วค่ะ
โอเคครับ